คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสบดีว่าในช่วง 16 จนถึง 31 มีนาคม 2568 นี้คนเกิดวันพฤหัสบดีจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้และก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสบดีครับเปิดไพ่ขึ้นมามีไพ่ราชาแห่งดาบครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเอาชนะอุปสรรคปัญหาครับนั่นหมายความว่าในช่วง 16 จนถึง 31 มีนาคมนี้มีอุปสรรคปัญหาที่รอให้คุณนั้นเอาชัยชนะกลับมาอยู่นะครับเรียกได้ว่าอาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นปัญหานะครับบางคนจะมาในรูปแบบของงานด่วนงานเร่งงานรีบนะครับหรือว่ามีปัญหาต้องแก้ไขต้องจัดการต้องรับมือก็เป็นได้เช่นกันนะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายมีไพ่เดอะซันที่เป็นไพ่พลังงานด้านบวกนะครับขึ้นมาเราจะพูดถึงการได้เริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาครับเป็นช่วงเวลาที่จะมีโอกาสดีๆที่รอคอยมีข่าวดีในเรื่องงานเกิดขึ้นนะครับหรือเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่จะได้รับข้อเสนอดีๆในเรื่องงานนะครับการได้เริ่มต้นนะครับกับโอกาสที่มาจากหัวหน้างานหรือมาจากเจ้านายก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับไพ่8เหรียญจะพูดถึงในเรื่องของการงานของคนเกิดวันพฤหัสบดีในช่วงนี้งานอาจจะยุ่งนะครับแล้วก็เหนื่อยหน่อยบางคนอาจจะต้องจับงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันหรือบางคนอาจจะต้องจับงาน2งานทำงาน2อย่างในเวลาเดียวกันก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้บางคนอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่ ต้องทำงานที่ไม่ถนัดหรืองานที่ท้าทายความสามารถของคุณนะครับและในขณะเดียวกันคุณเองก็จะได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของประสบการณ์ใหม่ๆได้ skill ใหม่ๆนะครับที่จะมาเพิ่มเติมความสามารถของคุณในช่วง 16 จนถึง 31 มีนาคมนี้ด้วยผ่านสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามานะครับในเรื่องของการทำงานถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยหน่อยครับแต่จะเป็นอุปสรรคปัญหาที่คุณเอาชนะได้จัดการได้นะครับรวมถึงการได้มาซึ่งข้อเสนอดีๆโอกาสดีๆทางธุรกิจแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะแตกลายธุรกิจออกไปครับเป็นช่วงเวลาที่อาจจะได้เริ่มต้นลงทุนอะไรใหม่ๆและจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยนะครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายนะครับไพ่เดอะซันเองก็จะพูดถึงในเรื่องของการทำธุรกิจนอกจากจะเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองแล้วยังเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ที่ทำอะไรแล้วนะครับนอกเหนือจากความสำเร็จแบบเดิมๆที่มีแล้วจะมีความสำเร็จแบบใหม่เกิดขึ้นจากการทำสิ่งใหม่ๆของคุณด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นในช่วง 16 จนถึง 31 มีนาคมนี้คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะครับแนะนำให้คิดนอกกรอบนะครับเวลาเจอปัญหาคิดนอกกรอบคิดนอกเกมนะครับมองข้ามช็อตแล้วจะได้เห็นอะไรดีๆครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายครับส่วนคนค้าขายต้องบอกว่าการค้าการขายช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะครับแต่ก็เรียกได้ว่ายังพอที่จะประคับประคองไปได้นะครับการค้าการขายยังดีนะครับยังเห็นเงินยังเป็นช่วงเวลาที่ถ้าค้าขายแบบมีหน้าร้านลูกค้ายังเข้าร้านครับเพียงแต่ว่าจะต้องลงแรงเยอะนะครับ เพื่อที่จะได้มาถึงเป้าหรือว่ายอดที่คุณตั้งใจนะครับส่วนคนที่ค้าขายออนไลน์นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องระวังคู่แข่งนะครับก๊อปของแบบเดียวกับเราหรือว่าขายของแบบเดียวกับเราขายตัดราคาเรานะครับแต่เรียกได้ว่ายังเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นการค้าการขายของคุณยังพอไปได้และไปได้สวยครับเพียงแต่ว่ามีเรื่องที่อาจจะต้องคิดเยอะนะครับอาจจะต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าอยู่บ่อยครั้งในช่วง 16 จนถึง 31 มีนาคมนี้นะครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับจะเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ที่จะเติบโตในหน้าที่การงานครับไพ่ราชาแห่งดาบจะพูดถึงการเติบโตในหน้าที่การงานแต่เป็นลักษณะของการที่ จะพูดถึงโอกาสที่ได้มาจากหัวหน้างานหรือจากเจ้านายนั้น จะมาพร้อมกับปัญหาหรือว่าอุปสรรคบางอย่าง หรือว่าการที่คุณนั้นนะครับได้รับโอกาสแล้วจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์บางอย่างนั่นเองครับเพราะฉะนั้นอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะยุ่งหน่อยนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 มีนาคมนี้ตั้งสติกันให้ดีแล้วจะผ่านไปได้ด้วยดีครับใช้สตินำหน้าใช้ปัญญาในการแก้ไขนะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายครับส่วนใครที่หางานสมัครงานช่วงนี้ถามว่ามีเกณฑ์ได้งานไหมมีเกณฑ์ได้งานครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอนานหน่อยต้องเหนื่อยหน่อยต้องเตรียมตัวให้มากโดยเฉพาะในเรื่องของการสอบสัมภาษณ์นะครับต้องระวังในเรื่องของทัศนคติเวลากรอกใบสมัครหรือว่าทำข้อสอบสัมภาษณ์นะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงาน ผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างว่าดวงการเงินคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 มีนาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาการเงินคนเกิดวันพฤหัสบดีต้องบอกว่าการเงินในช่วงนี้นะครับไพ่3คทาจะพูดถึงการที่การเงินไหลเข้าครับการเงินดีการเงินคล่องตัวนะครับแล้วก็มีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาหลายทางรวมถึงรายได้จากช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะครับใครที่ต้องใช้คำพูดใช้วาจาในการหาเงินนะครับหรือว่าเป็นลักษณะของคนที่เป็นพ่อค้าคนกลางเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนนะครับหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าทำอาชีพค้าขายการเงินในช่วงนี้นะครับให้น้ำหนักกับคำพูดของคุณมากเป็นพิเศษครับพูดดีจะพารวยครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายครับมีไพ่สองเหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายแบบนี้นะครับต้องบอกว่าการเงินที่ไหลเข้านะครับมักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไปเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าหาเงินเก่งครับแต่ว่าเก็บเงินกับตัวได้ไม่ดีนักนะครับเพราะฉะนั้นต้องวางแผนการเงินให้ดีใครที่ไม่ทำบัญชีควรจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายด้วยนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 มีนาคมนี้หรือใครที่คิดจะซื้ออะไรนะครับจ่ายอะไรนะครับให้คิดอยู่2ข้อจำเป็นไหมเร่งด่วนไหมนะครับหากเข้า2องค์ประกอบนี้ก็แสดงว่าสมควรแล้วแต่ถ้าไม่เข้า2องค์ประกอบนี้หรือเข้าแค่ข้อใดข้อหนึ่งอาจจะต้องพิจารณาให้ดีนะครับระวังในเรื่องของการเงินรั่วไหลเก็บเงินกับตัวได้ไม่อยู่แม้การเงินจะดีก็ตามทีครับคนทำค้าขายให้ระวังเพิ่มอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือในเรื่องของ คู่ค้าของคุณนะครับหรือว่าคนที่คุณนั้นต้องค้าขายด้วยอาจจะจ่ายเงินล่าช้านะครับเพราะฉะนั้นต้องเตรียมกระแสเงินสดให้ดีเตรียมเงินสำรองนะครับ ให้มากด้วยนะครับคนค้าขายนะครับเงินสดสำรองต้องมีในช่วง 16 จนถึง 31 มีนาคมนี้ครับสถานการณ์การเงินนะครับมีไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญนะครับตั้งอยู่ตำแหน่งสุดท้ายเราจะพูดถึงมีข่าวดีในเรื่องเงินเกิดขึ้นมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นครับเรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่นอกจากจะมีรายได้หลายทางแล้วยังมีโอกาสดีๆหรือว่าข้อเสนอดีๆทางการเงินเกิดขึ้นนะครับใครที่รอคอยเงินก้อนใดอยู่หวังเงินก้อนใดไว้ก็มีเกณฑ์จะสมหวังสมใจครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าดวงโชคลาภคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 มีนาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภของคนเกิดวันพฤหัสบดีต้องบอกว่ามีไพ่อัศวินแห่งคทานะครับตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายดวงโชคลาภในช่วง 16 จนถึง 31 มีนาคมนี้ไม่เด่นนักนะครับถ้าอยากจะเสี่ยงโชคแนะนำให้ลองเสี่ยงโชคระหว่างการเดินทางครับไพ่10เหรียญจะพูดถึงผู้สูงอายุในบ้านนะครับหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านจะนำพาความโชคดีมาให้ได้ครับสิ่งที่ต้องระวังคือไพ่เดอะมูนนะครับไพ่ใบนี้จริงๆแล้วจะพูดถึงโชคลาภที่ได้มาจากความฝันลางสังหรณ์ก็ได้เช่นกันแต่ในขณะเดียวกันให้ระวังว่าในช่วง 16 จนถึง 31 มีนาคมนี้เสี่ยงโชคแล้วจะนำพามาซึ่งทุกขลาภครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 มีนาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงสุขภาพของคนเกิดวันพฤหัสบดีต้องบอกว่ามีไพ่ราชินีแห่งจันทร์ครับตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังครับในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ที่จะเกิดขึ้นบริเวณช่องท้องนะครับรวมถึงลำไส้ตับและไตครับถ้าเป็นตับและไตเนี่ยก็ต้องดูแลให้ดีนะครับโดยเฉพาะใครที่ดื่มมากหรืออาจจะทานของหวานของทอดของมันให้ระวังในเรื่องของไขมันพอกตับนะครับ ส่วนในเรื่องของลำไส้ให้ระวังในเรื่องของลำไส้แปรปรวนนะครับ มาจากความเครียดก็ได้นะครับหรือว่ามาจากปัจจัยอื่นก็ได้เช่นกันนะครับรวมถึงให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับของเหลวในร่างกายครับไพ่10คทาจะพูดถึงการใช้ชีวิตอย่างไม่สมดุลครับทำงานหนักไปนะครับหรือว่าอาจจะเที่ยวหนักไปพักผ่อนน้อยระวังจะเจ็บป่วยได้ในช่วงนี้นะครับและยิ่งมีไพ่ The Chariot นะครับนั่นหมายความว่ามีเกณฑ์ที่อาจจะเจ็บป่วยหนักถึงขั้นเลือดตกยางออกได้โดยเฉพาะไพ่ใบนี้จะพูดถึงในเรื่องของการเดินทางต้องระวังให้ดีระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยที่มาจากความใจร้อนความประมาทครับระวังจะเกิดขึ้นได้แล้วจะเป็นอุบัติเหตุที่ทำให้คุณนั้นเลือดตกยางออกได้นะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นในช่วง 16 จนถึง 31 มีนาคมนี้นะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงแนะนำให้แก้เคล็ดนะครับด้วยการนั่งสมาธิฝึกขันติธรรมนะครับใช้ชีวิตให้สมดุลนะครับเวลาเดินทางไปไหนมาไหนนะครับอย่าใจร้อนครับอย่ารีบร้อนอย่าประมาทจนเกินไปนะครับมีสติอยู่เสมอนะครับแล้วคุณจะผ่านช่วง 16 จนถึง 31 มีนาคมนี้ไปได้นะครับส่วนในเรื่องสุขภาพนะครับแต่ละคนเนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองตามรายละเอียดนะครับของสุขภาพร่างกายของคุณนะครับเพราะฉะนั้นใครที่นะครับใช้ชีวิตไม่สมดุลนะครับหรือว่ากินอาหารที่อาจจะไม่เหมาะกับร่างกายของตัวเราเองต้องพิจารณาให้มากในช่วง 16 จนถึง 31 มีนาคมนี้นะครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า 16 จนถึง 31 มีนาคมนี้ดวงความรักของคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 มีนาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมามีไพ่ที่เป็นพลังงานด้านลบอย่างไพ่ The Tower ครับหอคอยแห่งการพังทลายนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต้องบอกว่าใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะครับระวังการโดนบอกเลิกแบบฟ้าผ่าหรือมีเหตุให้ต้องเลิกลากันไปแบบไม่ทันตั้งตัวครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายส่วนใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วนะครับเตือนให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันครับบางคู่อาจจะเป็นลักษณะของการอยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้อยากจะคบต่อก็ไม่มีความสุขเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีเรื่องให้ทะเลาะกันแบบรุนแรงไพ่ Temperance จะพูดถึงความสัมพันธ์ที่เปราะบางครับไพ่เทวทูตใบนี้จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่ในช่วงนี้ดูจะอ่อนไหวดูจะเปราะบางมีเรื่องทะเลาะกันง่ายเรื่องเล็กๆก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ๆได้ง่ายเพราะฉะนั้นต้องระวังควบคุมอารมณ์ให้ดีนะครับใช้หัวใจนำหน้าเหตุผลนำทางนะครับ ในช่วง 16 จนถึง 31 มีนาคมนี้นะครับมีปัญหาอะไรเปิดใจคุยกันดีๆนะครับแล้วจะได้จับมือกันผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ไม่อย่างนั้นถ้ายังใช้อารมณ์ศาสตร์อารมณ์นะครับหรือว่าใช้เหตุผลของตัวเองนะครับทุ่มใส่อีกฝ่ายก็มีเกณฑ์ที่อาจจะเลิกลากันได้ง่ายๆเช่นกันครับส่วนคนโสดต้องบอกว่าดวงความรักยังไม่ดีนะครับที่จะรักใครชอบใครให้ระวังไปเจอคนไม่จริงใจนะครับหรือว่าไปเจอคนที่คาดหวังผลประโยชน์บางอย่างจากตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นคนโสดช่วงนี้แนะนำให้หาความสุขจากสิ่งเล็กๆรอบๆตัวนะครับแล้วก็อาจจะมองข้ามในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปก่อนแต่ถ้าอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ขอให้ดูให้ดีมีสติให้มากครับเอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวอวยพรคนเกิดวันพฤหัสบดีทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ